มาครับวันนี้ไปลาดนะครับ ไปได้ปลาหมึกมาเขาขายเป็นถาด ถาดหนาสิบบาทนะครับ เอ่อหลายๆพื้นที่เรียกหมึกโดเรมอนนะครับ บางพื้นที่เรียกหมึกหูช้างนะครับหมึกอูเหมือนช้างนะครับ หรือว่าหมึกกระดุมนะครับวันนี้ผม ซื้อมา ผัดกะเพรา เอามาลองผัดกะเพราอะไรที่กินร้อยไม้นะครับ อันดับแรกตั้งน้ำมันครับพริกกระเทียมไปคั่วน้ำมัน ใส่หมึกลงไปเลย ดูน่ากินยัง <laughs> นี่พอผัดนะครับกำลังหอมพอดีนะครับหลังจากนั้นเราก็ใส่เครื่องปรุงนะครับน้ำมันหอยนะครับ น้ำปลา แป้งมันนะครับน้ำตาลผงชูรสนะครับ แป้งมันเนี่ยเรา เราใส่ให้หนามมันเหนียวนิดนึงนะครับมันจะได้ไปเคลือบ ปลาหมึกนะครับ หลังจากนั้นใส่ใบกะเพรากับพริกชี้ฟ้านะครับ เอ่อซีอิ๊วดำไม่ต้องใส่นะครับเพราะว่า น้ำหมึกมันออกนะครับ หมึกโดเรม่อนผัดกะเพรานะครับชิม ร้อย ตัวคำตัวคำพอดี